Hi เกม เราจะลังจะไปไหนกันคะ เราไปไหนกัน
ไปที่ทะเล
เย้ เจอกันที่ทะเลนะ
ไปกันที่ทะเลนะ
จุ๊บ ว่ะ
มา
ป้าใส่หมวก
ป๊าป๊าแบงแล้วเนี่ย โอ้ เซอร์ไพรส์นะ
อึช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  ป๊าจับจับป๊าใส่หมวก ชอบดูรถ โอ้โห ดูโกคาร์ทเลย อ่าตอนนี้เขาก็มี welcome drink นะครับ มาให้นะครับ แล้วตรงนู้นนู้นคนเยอะนะครับ เขาเลยให้มานั่งรอใน ห้องที่มีเครื่องดื่มนะครับ แล้วครับ นี่คือที่พักนะครับ มาถึงก็จะเป็นแบบนี้ นี่การตกแต่งนะครับ เป็นรูป น้อง นี่บัฟฟาโลนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ ตัวห้องน้ำจะแยกกัน เอ๊ะ อุ๊ปส์ นี่เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็น walk-in closet ใช่ไหมน้องเกม เป็นที่เก็บตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ อ่า น้องเกมพาเที่ยวสิ อ่า น้องเกมพาไปดูตรงนู้นสิคะ อืม มีอะไรอีกคะ มีโซฟาตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วในตู้เย็นล่ะมีอะไรเปิดดูซิ เขาบอกว่าตรงนี้นะคะ มินิบาร์เนี่ย ให้ดื่มได้ฟรีหมดเลย นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือจะจะฟรีหมดเลยในนี้ แต่ว่าไม่ได้เติมนะ เบียร์เบอร์อะไรว่าไป เออ นมเนมนะครับของน้อง กาแฟชาใดๆ ฟรีหมด ชาเติมได้ตลอดนี่อันนะจ๊ะ มาส่วนของเตียง อืม ส่วนของเตียงนะ อันนี้เขาทำเสริมให้เผื่อเราแบบนอนกับลูกตรงนี้สองคน แล้วก็ตรงนี้นอนตรงนี้คนหนึ่ง นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำแบบ shower นะครับ นี่ แล้วก็มีอ่างน้ำด้วยนะ น้องเกมไปลงไปอ่างน้ำเปล่า ไม่เอาอ่ะ <laughs> อันนี้ก็มองออกไปเป็นวิวแบบ เห็นสไลเดอร์ข้างนอกเลย ใกล้ๆเลย จะพาเด็กเบบีไปเล่นสไลเดอร์หน้าห้องนะคะ อันนี้เดินออกไปนอกระเบียง นะคะ ไปดูกันน้องเกม ตรงหน้าห้องจะเป็นสระว่ายน้ำเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นส่วนของเด็กหนึ่งตรงนู้นของเด็ก แล้วก็ตรงนี้เป็นสไลเดอร์
นี่ไง นี่ไง
แล้วนี่แหละค่ะก็คือห้องพักนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าไปดูสระว่ายน้ำกัน บ๊ายบาย